Ooh, look, kids! A historical reenactment of the Civil War.
Lame!
Hardly. This is the site of one of the most important battles in our history.
Oh, really? So what side were the space mutants on?
Very funny. The Civil War was fought between the Northern Union States and the Confederate... Huh?
Yeah? Tell them that.
มีหมาไก่พันธุ์ครับผม
The crystal's energy infusion has given part of the master control back to the Omnitrix. You should be able to switch directly from form to form.
This creature looks like a chimera hybrid of stinkfly and the indigenous snakes.
ลองใช้ท่านี้ก่อนครับ นี่ถือว่าใช้ได้อยู่ อี ทำลายครับ ต้องปั๊มเวลก่อน เฮ้ย ผมทำลายมันไปเลยดี ต้องหาน้ำคาญ ต้องทำมันแมลงปิ้ง อี ไอ้พวกนี้เนี่ย จริงๆเลย ปล่อยให้มัน แตกไป เลย
Creeps like you really burn me up.
เฮ้ยต้องเพิ่ม
Burn, baby, burn.
ผู้กระทำบอกว่ารำคาญครับ ทำง่ายๆว่ะ เอาแล้วไง โอ้ไม่นะ น้องห่วงครับ ผมกระโดดถึงอยู่แล้ว มันไกลไปนะ เฮ้ย
Time to kick this into overdrive.
อย่างนี้ต้องไปด้วยความเร็วแฝงครับ <laughs> มันอยู่ฝูงไปอ่ะ ตูไม่เล่นใหม่แล้วบอกไว้ก่อน โถ่เอ้ย ปูมลูโมฟลามา เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ย ความไม่ยอมแพ้อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเห็นยังเล่าอีงั่งเอ้ย ได้สองอันรวดเลยครับ ปิ้ว อ้าวคลายร่างปรับอย่างงี้หมดแบตเลย
I'm getting readings of both bobcat and wild mutt D N A within this creature.
อ๋อหมายที่เจอมาตรงเมื่อกี้อย่างงี้ต้องใช้ฝ่ายจูง ของแหลมช่วยแกะนี่ไฟได้นี่ไม่ใช่ของแหลมนี่นะ กดผิดอีกแล้ว นี่ไง นี่ไง
You ain't seen me like green.
นี่ หรือต้องโดนไฟเผา จู้ เยอะ เยอะไปแล้ว ต้องหรือต้องไปแขนต่อยอก อี หมดสภาพ ยังไม่หมด สภาพ อี เออ ยอ โอ้ยหมดแบตตอนนี้นี่นะ โป้ง มันโดดมั่งไหมเนี่ย ซูเปอร์ซูเปอร์เบล นี่ไง
We have to find the source of these mutations. Keep searching.
เลื่อนไปเลยจ้า แปลกตาพี่ลึกแฮะ เหมาะมากขนาดนี้ เย้เยอะไปแล้ว ลงไป ลงไปอ้าว ลงเยอะไปปั๊บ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  เย้ เออ เฮ้ย ปิ้วมาอย่างรวดเร็วอย่างไฟฟ้า แต่แบตจะหมดแล้วจ้า ขอครบพาแบตนิดหนึ่ง คนมันอยากลองนะ ใจนะครับว่าทำไมต้องใช้อย่างนี้ โอ้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเรา
It looks like Animo has made this species even more aggressive.
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยลูกเตะสังหารนี่ไงทีหนึ่งนี่ไงเอ้ยแมตหมดจนได้เออบินอยู่นั่นแหละแต่กิบบาสมาเราก็ต้องใช้ก่อนนะครับ ผมเป็นข้างทริชบาร์
You, my foot. Oh, yeah!
ว้าวแบตหมดเลย
Try and get the train signal to change color.
อ้าวทำไม
Oh, yeah!
เฮ้ยตกแค่นี้แล้วเฮียขึ้นอย่างนั้นไปไงล่ะครับโอ้ใช้มุกเก่าไม่ได้ขอลองใหม่ครับโอ้กินพลังครึ่งหนึ่งเชียวล่ะแต่แรงนะกินบาร์เนี่ยเป็นตัวที่กินพลังเวอร์เวอร์
Why don't you do what you're best at and smash every switch in sight?
อย่างนี้ต้องซุปเปอร์ฟิตตีรอบๆใกล้ๆกันไม่ได้ฮะอ๋อเพชรเฟิลเก็ตละง่ายยิ่งกินกล้วย
Where you're going, you don't need roads, just ramps.
โอ้ทำลายเพดานเขาจะได้อืม โอ วามาแล้ว
I've seen this type of lock before.
ครับ
You'll need to use Accelerate to bypass it.
อือ แล้วพวกเองจะดับทำไมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูมัน มันห้องทดลองอะไรนะฮะ
There's a massive D N A flux within those capacitors.
เฮ้ยยัง มีเองอย่ารำคาญ
You'll have to shut them down or you'll be overwhelmed.
เฮ้ย
You didn't stand a chance.
รอให้มันรวมกันเยอะๆนะครับโอ้ย เออ ยา เอาละครับ
I'm here to heat things up.
ยา ปิดครับ เฮ้ยยกลับเข้าที่ไปเลย พวกนี้ฆ่าไปก็ไม่ได้เวลครับ ไม่คุ้มค่าเงินขนมเลย มาแก เย้ หมด อ้าว ต้องขึ้นไปด้านบนด้วยเหรอ นี่ไงทำลายไปเลย เจ็ดนาทีได้บีเนี่ยนะอะไรฮะต้องผ่านหนึ่งนาทีนี่ไง
All these mutation experiments point to one man.
Doctor Animo.
That freak's got my D N A, and I want it back!
I didn't see him. He could be anywhere. We'll have to split up. Gwen, you check the main lab.
But I don't want to be alone.
Gwen!